สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์ kittiya นะคะวันนี้จะมาเช็คดวงคนเกิดวันพุธค่ะในเดือนมีนาคม 2564 เรื่องของการงานการเงินค่ะ คุณนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่สตรองมากเลยนะคะค่ะทำงานทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะอาจจะพึ่งพาใครไม่ได้หรือว่าคุณจะเป็นคนที่มีนิสัยเขาเรียกว่าชอบทำอะไรด้วยตัวเองขนาดเรียกว่านอนนี่วิญญาณออกจากร่างเลยนะคะเนี่ยเหนื่อยขนาดนั้นเลย ค่ะแต่คุณเป็นคนเก่งนะคะค่ะคนที่เขาเรียกว่าเสก เหมือนเสกตัวเองเนี่ย ให้ประตูเนี่ยเปิดได้ค่ะแสดงว่าเป็นคนเก่งคนมีความสามารถ แต่ต้องระวังนะคะถ้าใครที่ชอบนั่งนานๆแล้วกินอาหารดื่มสุขสำราญเนี่ยค่ะแต่จริงคุณเป็นคนจิตใจดีนะค่ะให้ระวังพวกโรคอ้วนไขมันคอเลสเตอรอลค่ะ และเรื่องการเงินการทองถือว่าคล่องตัวดีอยู่นะคะค่ะการเงินยังเต็มหีบเต็มตู้เลยค่ะหรือเป็นคนหรือคุณเนี่ยทุกอย่าง ทุกวันนี้ที่คุณทำนะก็ทำเพื่อหวังสร้างฐานะหวังสร้าง ความมั่นคงค่ะ แต่คุณเป็นคนที่จริงๆแล้วจิตใจดีนะคะหรือเป็นคนที่มีผู้ใหญ่เอ็นดูค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ให้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะค่ะเป็นคนที่เคยทุ่มเททำงานมาอย่างหนักค่ะดูสิคะเนี่ย แบกเขาเรียกว่าเนี่ยมันก็เหมือนประตูถ้ำค่ะ อีกนิดนึงนะคะคุณจะปิดได้สำเร็จแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทุ่มเททำงานมาอย่างหนักเนี่ยแสดงว่ามันก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะค่ะคุณก็เป็นคนเก่งฉลาดนะค่ะ ครั้นี้ข้อมันเนี่ยมันหมายถึงว่า ในเรื่องของการพัฒนาลอกเลียนแบบค่ะมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอย่างเช่นคุณอาจจะไปเอาไอเดียใครมานะคะแล้วก็มาพัฒนามาต่อยอดค่ะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ทำกันเยอะแยะเนาะค่ะ คุณเป็นคนชอบของเรื่องของการสื่อสารนะคะค่ะการ สื่อสารทุกชนิดเลยค่ะสื่อสารทาง อินเทอร์เน็ตทางเทคโนโลยีค่ะมีแผนที่ค่ะมีอุปกรณ์ค่ะแสดงว่าจริงก็เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ชอบศึกษาหาความรู้ ผ่านทางการสื่อสารทุกชนิดค่ะสุขภาพก็ต้องระวังการปวดหลังนะคะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสายตาด้วยเหมือนกันค่ะก็จบคำทำนายสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะค่ะนี่เป็นการดูโดยภาพรวม อาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดค่ะก็ รับชมไว้เป็นรับชมรับฟังโดยใช้วิจารณญาณค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ